ลูกรักของพ่อ ก็มาคุยกันเรื่องบัวคลี่ต่อไป เมื่อเธอบอกว่าเธอเป็นบัวคลี่ นักกี้พ่อล้อลูกนิดหนึ่งว่าขนลุกแต่ความจริงพ่อไม่รู้สึกสัมผัส ตอนนี้พ่ออะไรพ่อเรื่องผีๆทั้งสางนี่พ่อชิน นี่พ่ออย่างยิ่งเธอมาในภาพสาวสวยมีอะไรจะกลัว แต่พ่อก็สงสัยเหมือนกัน แต่ว่าพ่อเป็นหนุ่มอยู่จะมีความรู้สึกยังไง ตอนนี้พ่อแก่แล้วยังไงไงมันก็ไม่ไหว อารมณ์เรื่องความรักในระหว่างเพศนี้พ่อทิ้งมาซะแล้ว ไม่ได้หมายความว่าพ่อเป็นพระอนาคามี พ่อมีความรู้สึกตัวว่าแก่เกินวัยไม่ควรยุ่งกับเรื่องพวกนี้ต่างหาก การเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่เป็น พ่อไม่รู้ พ่อถืออย่างเดียวคือว่าต้องการธรรมะของพระพุทธเจ้า ต้องการทำลายสังโยชน์จิตให้สิ้นไป แต่มันจะสิ้นหรือยังก็เป็นเรื่องของกาลเวลาและเรื่องความสามารถ พ่อไม่ได้คำนึงถึงเรื่องอะไรทั้งหมดจะเป็นอะไรเมื่อไรที่ไหนก็ช่างตายแล้วมีสุขมีชีวิตอยู่มีสุขก็แล้วกัน เมื่อเธอบอกว่าเธอเป็นบัวคลี่แล้วก็ลักษณะท่าทางเคยก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา เห็นเนื้อหนาๆมาเหมือนกับคน แต่พ่อนั่งก่อนที่พ่อจะไปพ่อขอโอกาสเขานิดหนึ่งว่าพ่อจะไปนั่งเล่นตากลม พ่อลืมบอกสถานที่ไป เวลานั้นพ่อไปนั่งเล่นอยู่ที่อาคารหลังในน้ำที่มีสะพานทอดไปในน้ำนั่งคนเดียว คนอื่นก็เห็นพ่อต้องการนั่งคนเดียวเขาก็ไม่กวน เขารู้ใจพ่อว่าพ่อไม่สบาย อะไรก็ตามเถอะอาทรกับปัญญาคือตุ๋ยศิริรัตน์นะ ตุ๋ยหรือศิริรัตน์ ถ้าเธอเห็นว่าอะไรจะเป็นความสุขของพ่อเธอทำทุกอย่าง และเมื่อพ่อขอโอกาสไปนั่งแต่ลำพังผู้เดียวเธอก็ปล่อย เขาก็นั่งตามสบายพ่อนั่งคุยกับโบคลี่ ถามว่าโบคลี่เธอเวลานี้อยู่ที่ไหน เธอตอบว่าอยู่ที่ศาลนี่เจ้าค่ะ ถามว่าอ้าว เธอเป็นเทวดาเลย เธอก็ตอบว่าเธอเป็นเทวดา ถามว่าเป็นภูมิเทวดาหรือรุกขเทวดาเธอบอกว่าเป็นรุกขเทวดา จึงได้ถามว่าทำไมถึงมีบุญน้อยนักล่ะ ทำไมยังไม่เป็นอากาศเทวดา เธอตอบว่าคลอดบุตรตาย ตกใจ เขาลือกันว่าขุนแผนผ่าท้องตาย แล้วก็จึงได้ถามว่าเวลานี้แล้วขุนแผนไปอยู่ที่ไหนล่ะ ขุนแผนก็ตายมาแล้วพบกับเธอบ้างไหม เธอตอบว่าเพิ่งพบเจ้าค่ะ ถามพบเมื่อไหร่บอกพบไม่นานนัก ถามว่าขุนแผนเวลานี้ตกนรกอยู่ขุมไหน เธอตอบว่ามาก่อนตกขุมไหนก็ไม่ทราบเจ้าค่ะเธอไม่ได้ดู แต่เวลานี้ขุนแผนไม่ได้ตกนรก แล้วถามว่า ถ้างั้นเวลานี้ขุนแผนอยู่ที่ไหน เธอก็บอกว่า แล้วค่อยรู้กัน ถามว่าเธอเห็นขุนแผนแล้วนะเวลานี้ขุนแผนเป็นคนหรือว่าเป็นผี เธอตอบว่าเวลานี้ขุนแผนมาเป็นคนเกิดเป็นคนหลายสิบปีแล้ว ถามว่าหน้าที่การงานของขุนแผนเวลานี้ทำอะไร เธอตอบไม่เห็นทำอะไรเห็นเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปขอข้าวเขากิน ก็เลยถามว่าขุนแผนที่มีบาปมากนะถึงก็เป็นขอทาน เธอก็ตอบว่าขุนแผนเนี่ยเป็นขอทานกิติมศักดิ์ ใครจะให้ทานขุนแผนต้องไหว้ขุนแผนก่อนเฮ้ย ชักแปลก เห็นนึกในใจว่ายายนี่รวนจริงๆว่ะ มันจะบอกกับเราดีๆก็ไม่ได้ขุนแผนอยู่ที่ไหน ไล่ไปไล่มาเลยขี้เกียจถาม คุยกับโบคลี่ดีกว่าก็นึกในใจ ว่าถ้าเธอไปปรากฏนางสาวไทยมีหวัง ท่าทางอ่อนช้อยนิ่มนวลพูดกับเสียงเพราะจริยาดี ยังถามโบคลี่ว่าตามที่เขาเขียนเป็นนิยายว่าขุนแผนผ่าท้องเธอน่ะจริงไหม เธอตอบไม่จริงเลยเจ้าค่ะฉันออกลูกเป็นลูกกรอก ออกลูกเป็นลูกกรอกแล้วขุนแผนเป็นคนมีปัญญาเป็นคนมีวิชานำลูกก็ไปเลี้ยง ให้ชื่อว่ากุมารทอง ถามว่าแล้วก็เธอตายในขณะที่คลอดบุตรเลยหรือว่าตายหลังจากนั้นมานาน เธอบอกว่าเธอป่วยอยู่ไม่นาน คลอดบุตรมาแล้วไม่เกิน3 เดือนเธอก็ตาย อาศัยที่ก่อนจะตายพ่อแม่เวลานั้นเป็นคนนักสวดมนต์ไหว้พระ เธอก็ทำบ้างในสมัยที่เป็นสาวจึงถามว่าเวลาที่แต่งงานกับขุนแผนอายุเท่าไหร่ เธอตอบว่าอายุ15 ปีเศษ ตอนนั้นจิตก็ไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลนัก ไม่มีใครสอนกรรมฐานแบบท่านอย่างนี้ แล้วท่านก็สอนกันที่อื่นแต่ว่าลูกผู้หญิงสมัยนั้นออกจากบ้านก็ลำบาก ไปไหนมาไหนก็ต้องมีพ่อแม่คุม แล้วก็อีกประการหนึ่งก็มีโอกาสได้ไปวัดกับแม่เวลาวันพระ เขารับศีลก็รับกันบ้างไม่รับบ้างรับปากก็รับใจถือสากปากถือศีล หมายถึงว่าเขารับก็รับไปอย่างนั้นแหละ ไม่เต็มภาคภูมิเวลาใส่บาตรก็ใส่ไปอย่างนั้น แต่เวลาใส่บาตรที่แม่ห้ามเล่นต้องใส่ให้นิ่มนวลใส่ด้วยความเคารพ อาศัยความดีเล็กน้อยเท่านี้มาเกิดเป็นลูกเทวดา ถามว่าวิมานของเธออยู่ที่ศาลหรือเธอบอกว่าไม่ใช่ วิมานแตะอยู่กับต้นไทร แตะนิดเดียว วิมานใหญ่ไหมถามเธอ ขอดูหน่อยได้ไหมเธอก็ให้ดู รู้สึกว่าวิมานของเธอสวยจริงๆแพรวพราวตะการตา <coughs> พระราชฐานก็สู้ไม่ได้ ไม่ว่าที่ไหนในเมืองมนุษย์ไม่มีอะไรสู้ได้เพราะเป็นเพชรไปจริงๆถามว่าวิมานที่เป็นเพชรแพรวพราวเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีกำลังเกินไปกว่าวิมานของลูกเทวดา และจึงอยากจะทราบว่าวิมานนี้ที่ได้ เดิมสวยเท่านี้แล้วมาสวยที่หลัง เธอบอกว่ามาสวยที่หลังเจ้าค่ะ ถ้าที่นี่ถามว่าสวยที่หลังสวยยังไง เธอตอบว่าเพราะอาศัยบุญ เป็นลูกเทวดาที่นี่เขาตั้งศาล เขาให้นามว่าเจ้าแม่ไทรงาม ตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเทวดาที่มีอำนาจมากกว่าคนอื่น ลูกเทวดาอื่นๆมีอำนาจน้อยกว่าคือมีรัศมีกายสว่างน้อยกว่า เขาจึงยกให้เป็นประธาน ถามว่าลูกเทวดาที่นี่มีทั้งหมดเท่าไหร่ ว่าก็เดิมทีเดียวประจำทีเดียว12ท่าน และเวลานี้มาเพิ่มอีก5ท่านเป็น17ท่าน เมื่อกี้นี้เมื่อท่านถามลูกถามหลานน่ะ มีคนเขานึกในใจกันว่า12ก็มีหลายคน บางคนก็นึกว่า15ก็มี17ก็มี แต่ความจริงถ้าเขาเชื่อจิตเขาดวงแรก เขานึกว่าถ้าเขาไม่จับสมาธิก่อนจิตของเขาดีอยู่แล้วทุกคนอารมณ์เขาแจ่มใสมาก เขาดีกับดิฉันเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเขาจะดียังไงเขายังเป็นมนุษย์อยู่ เธอก็ตอบว่าเขาเป็นมนุษย์ก็จริงแหละแต่ถ้าว่าอารมณ์ใจเขาผ่องใสกายในเขาสวยมากเขาตายแล้วเขาไปสูงกับฉัน ถามว่าเธอน้อยใจไหม เธอตอบก็มีความรู้สึกเหมือนกันเจ้าค่ะ น้อยใจนิดๆว่าสมัยเมื่อเราเป็นมนุษย์อยู่เราสร้างความดีไม่พอ ท่านถามนี่ได้ถามต่อไปว่าความดีของเธอที่มาเป็นเจ้าแม่ที่ศาลเนี่ยเธอทำอะไรบ้าง เธอก็ตอบบอกว่าให้ความสุขเขาเจ้าค่ะ ถ้าอะไรไม่เกินวิสัย ที่จะช่วยได้เขามาบนบานแสงกล่าวเขาไหว้เขาขอช่วยก็ช่วยตามกำลัง ถ้าช่วยไม่ได้ก็มีจิตแผ่เมตตา ด้วยกำลังจิตเท่านี้แหละทำให้วิมานสวยขึ้นร่างกายสว่างขึ้น จึงได้ขอดูความจริงของเธอรูปร่างของเธอ ถามเธอว่าที่เธอมาให้ดูเวลาเนี่ยเป็นรูปของเทวดาและรูปของมนุษย์ เธอก็บอกว่าเป็นรูปของมนุษย์เจ้าค่ะ สมัยเป็นมนุษย์รูปร่างในชั้นแบบนี้เห็นก็ตกใจว่า คิดว่าถ้าเราเป็นหนุ่มอยู่ถ้ายายนี่แกเดินไปข้างหน้าเราวิ่งตามแง่ๆเลย ยังไงไงกวดยันบ้านแน่ เป็นตายได้ดีแต่ยังไงไงก็ต้องลองกันดูพัก จะตกลงด้วยหรือไม่ตกลงด้วยก็ต้องลองดูพักนี่มนุษย์ของแกสวยขนาดนี้ จึงขอดูภาพเป็นเทวดาของเธอแม้แพรวพราวสวยก็มากบางเจ้า เหมือนกับรูปภาพยนตร์ บางมากเธอก็ยิ้ม ยิ้มแล้วก็กลายร่างจากเทวดามาเป็นคนตามเดิม นี่เราถามต่อไปว่า สำหรับกุมารทองเวลานี้ไปอยู่ที่ไหน เธอก็บอกว่ากุมารทองณเวลานี้ อาศัยที่พ่อเขาเป็นคนใจบุญ บอกเอ๊ะคุณแผนนะเจ้าชู้ใจบุญเนี่ยก็บอกว่าใจบุญ มีเมียมากเพราะใจดี เพราะผู้หญิงรัก ความจริงผู้หญิงหลายคน มาหาคุณแผนเองคุณแผนไม่ได้ไปหาอันนี้โทษไม่ได้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ และเนื้อแท้จริงๆเป็นคนใจบุญมีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาผู้มีคุณ และก็ได้ทำบุญขนาดใหญ่ให้กับลูก3 ครั้ง คือทำบุญถวายสังฆทานด้วยสร้างวิหารทานด้วยโบสถ์พระด้วย คือสร้างกุฏิเสร็จแล้วก็สร้างถวายวิหารทานถวายสังฆทานโบสถ์พระเสร็จเพื่อให้ลูกกุมารทอง เพราะว่าลูกกุมารทองนี่เป็นกำลังใหญ่มากในการรบในการทำงานทุกอย่าง รู้สึกว่าพ่อรักมากฉะนั้นเวลานี้ลูกกุมารทอง จึงมีชีวิตอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่ถามว่าเวลานี้เขามีพระอริยเจ้ามากเทวดาทำบุญต่อได้ อยากจะทราบว่าลูกกุมารทอง และ แม่โบคลี่เนี่ยเป็นพระอริยะหรือยัง เธอตอบว่าเป็นแล้วเจ้าค่ะ นี่หน้ารัศมีกายไม่สวยมาก ถามว่าโบคลี่จะลงมาเกิดอีกไหม เธอบอกว่าเวลานี้เขาหนีกันทั้งนั้นเจ้าค่ะ ไม่มีใครเขาอยากเป็นมนุษย์ดิฉันก็เลยหนีบ้าง ถามว่าพวกที่มาทั้งหมดเนี่ยลูกๆของฉัน ที่นั่งอยู่ 7-8 คนนั่นเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า แกก็เลยชี้ไปที่ตุ๋ย พอคนนี้เคยเล่นมาด้วยกันเจ้าค่ะ แต่ว่าพวกนั้นไม่เห็นนั่งคุย คุยไปคุยมาอยู่พักก็เป็นอันว่าถึงเวลา ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะลา ถ้ามีโอกาสแล้วก็ช่วยสงเคราะห์เลยนะ แล้วก็สงเคราะห์สองคนผัวเมียนั้นโดยเขาดีจริงๆบอกไม่เป็นไรเจ้าค่ะเป็นพี่น้องกัน ถามว่ากลางคืนจะไปคุยเขาได้ไหมบอกไม่ได้แล้วคนผู้หญิงก็กลัวผีเจ้าค่ะ เดี๋ยวก็หาว่าดิฉันเป็นผีดีไม่ดีบ้านช่องพังหมด เป็นอันว่าคุยกับโบคลี่ศาลเจ้าแม่ไทรงาม เวลานี้เธอเป็นพระอริยเจ้า กุมารทองก็เป็นพระอริยเจ้าเป็นคนที่มีอำนาจสำคัญอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ต้องคิด ลูกฟังแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างลูก เพลินนะ ฟังแล้วรู้สึกว่าเพลินแต่พ่อคุยให้ฟังเนี่ยพ่อต้องการให้ลูกคิด ว่าบัวคลี่นี่ความจริงก็มีชีวิตเหมือนเรานะ ใช่ไหมลูก ทุกคนรับไปใช่ดีแล้วลูก แต่บัวคลี่ก็เป็นคนสวย บัวคลี่มีสามีเป็นพระบำราชพารินหรือขุนแผน เป็นแม่ทัพใหญ่ของสมเด็จพระพันวษา พระพันวษานี่ดูว่าพ่อจะไล่ไปเป็นรัชกาลที่8ของ สุโขทัยของอยุธยา พระเจ้าสามพระยานะ รัชกาลที่เท่าไรไม่ทราบ พระเจ้าสามพระยานี่ชื่อจริงๆรู้จะเป็นพระอะไรสมเด็จพระอะไรนะนึกไม่ออกซะแล้วนะ นึกไม่ออกบางที่พ่อก็นึกออกบางที่พ่อก็นึกไม่ออกขี้เกียจทวนถาม อย่าลืมว่าเธอเป็นคนอย่างเรา เดิมทีเดียวเธอก็มีขันธ์ห้าอย่างเรานึกดูให้ดีนะลูกนะ ในเวลานี้เธอมีกายเป็นทิพย์ขันธ์ห้าไปไหนลูก หายไปหมดแล้วจมดินจมทรายไปหมดถูกลูก และลูกคิดหรือเปล่าว่าขันธ์ห้าของเราทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นอย่างบัวคลี่ ทุกคนยอมรับว่าเป็น สมมติว่าทุกคนจะตายเวลานี้จะห่วงขันธ์ห้าคือร่างกายไหม อ๋อทุกคนตอบว่าไม่ห่วงดีมากลูก แต่ว่าอย่าลืมนะลูกนะเวลานี้เราคุยกันเรื่องธรรมะ ขณะใดที่คุยธรรมะ สั่งสนทนาโดยธรรมขณะนั้นจิตย่อมว่างจากกิเลส แต่ว่าเวลาที่เลิกคุยธรรมะแล้วลูกอย่าจิตไปก่อกิเลสมากเกินไปนะ กิเลสเรายังมี แต่ว่าแรงที่เราจะฆ่ากิเลสก็ต้องมีด้วย พยายามทรงบารมี10ให้ครบถ้วนทรงศีลให้บริสุทธิ์ทรงพรหมวิหารสี่และอคติสี่ พยายามตัดสังโยชน์ให้ได้มากที่สุดให้บางที่สุด เราจะเป็นพระอริยะหรือไม่เป็นก็ช่าง เราท่องเที่ยวพระนิพพานได้จงอย่าคิดว่าเราถึงพระนิพพานแล้วนั่นเวลามีโอกาสไปเที่ยว ก็เช่นเดียวกับเรามาที่ไทรงามนี่ ที่อื่นที่จันทึกก็ร้อนจัด ที่อำเภอบัวใหญ่ก็ร้อนจัด และออกไปข้างนอกบริเวณไทรงามก็ร้อนจัดนี่เรามานั่งใต้ร่มไทรงามเราเย็นสบาย ไม่มีใครมีเหงื่อไม่มีใครแสดงความกระวนกระวาย เป็นอันว่าเรามีความสุข ไทรงามนี่ถ้าเป็นบ้านของเรา มันจะมีความสุขมากแต่ก็เราก็มีแต่โอกาสมาเที่ยวเท่านั้นประเดี๋ยวเราก็ต้องกลับจันทึก และวันพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินทางจากจันทึกกลับกรุงเทพและกลับอุทัยธานี ลูกจำไม่ดีว่าการที่ลูกได้มโนมยิทธิ ไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ไปถึงนิพพานได้ จงอย่าเข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของนิพพาน หรือว่านิพพานจะเป็นสมบัติของเราแน่นอน ถ้ากำลังบารมีเราไม่สามารถจะตัดสัญญาได้10เราก็ไปนิพพานไม่ได้ แต่จงตั้งใจไว้ว่าถ้าหากว่าขันธ์ห้านี้พังเมื่อไหร่ เราจะไปเกิดบนสวรรค์หรือพรหมก็ตามถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดเราจะไม่ยอมลง เราจะตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญบารมีต่อไปให้ถึงนิพพานให้ได้ เพราะถ้ากำลังใจเราคิดไว้ตั้งแต่ขณะนี้ถ้าตายลงไปแล้วไปเป็นเทวดาหรือพรหมก็ตามที เราก็จะต่อบุญบารมีอย่างโบคลี่เนี่ยโบคลี่เธอกล้ายืนยัน ว่าเธอไปนิพพานแน่เธอไม่กลับดีใจไหม ความจริงถ้าลูกจะสามารถระลึกชาติได้ ลูกอาจจะคิดได้ว่าโบคลี่ก็คือเป็นมิตรที่ดีในการก่อนของเรานั่นเอง ในเวลานี้ ทุกคนฟังเสียงพ่อ ก็ลองเอาจิตจับเป็นสมาธิวิธีใช้สมาธิปัจจุบันทันด่วนนะลูก เมื่อสักครู่นี้พ่อถามว่าที่นี่ลูกเทวดามากี่คนมีกี่คน ทุกคนรวมกำลังใจลงเป็นสมาธิจับลมหายใจเข้าออกอันนี้ไม่ถูกนะลูกนะ อันนี้ถ้าทำอย่างนี้เชื่องช้ามากไม่ทันกับเวลา ดีไม่ดีอุปาทานก็กิน ตามปกติเขาต้องใช้แบบนี้เราจะคุยกันอยู่ก็ดี เราจะทำงานอยู่ก็ดีอารมณ์ใจของเราจะอยู่ในสมาธิคือในจุดนั้น เราทำงานจิตอยู่ที่งาน เราคุยเรื่องอะไรจิตอยู่ที่คุยเวลานี้เราคุยธรรมะจิตอยู่ที่ธรรมะ เมื่อจิตรอรับฟังธรรมะอย่างนี้ก็ชื่อว่าจิตเป็นสุข จิตมีสมาธิจิตสะอาด ปราศจากกิเลส ถ้าพ่อถามอะไรขึ้นมาปั๊บจิตจับทันที เขาถามว่าที่นี่รุกขเทวดามีกี่ท่าน แล้วก็จับปั๊บทันทีว่ารุกขเทวดามีเท่าไหร่จิตจะบอกทันทีอารมณ์เป็นทิพย์ นั่นจะถูกต้อง แต่ปริมาณนี้อาจจะย่อหย่อนกันไปบ้างทั้งนี้เพราะว่าเทวดาก็เทวดานั่นแหละ เทวดาถ้าเป็นมิตรท่านอดที่จะล้อจะเลียนไม่ได้ ดีไม่ดีท่านมา10ท่านแสดง3ให้เห็น3อนุภาพเราสู้ท่านไม่ได้ เพราะท่านมีทิพย์ทางกายเราเป็นแค่มีใจเป็นทิพย์ สู้ท่านไม่ได้ เมื่อสู้ท่านไม่ได้แล้วทำไงท่านก็บังเอาได้ท่านก็หลีกเอาได้เล่นเอาได้ เป็นอันว่า คำถามที่ตอบมามันจะผิดได้ถูกทีหลังลูกจำไว้ ว่าจงอย่าใช้กำลังใจช้าเพราะพ่อถามพับเดียวลูกสงบจิตทันทีดึงจิตกลับจากอารมณ์เดิมอันนี้ไม่ถูกไม่ต้อง อันดับแรกถ้าหากว่าจะใจให้ดีก่อนที่จะไปไหนทำกำลังใจให้ดีถึงที่สุด นั่งรถอยู่จับอานาปานุสติกับคำภาวนาให้ทรงตัว และขณะที่อยากจะรู้หยุดภาวนาหยุดจับลมหายใจเข้าออกจับอารมณ์รู้ทันที เวลาที่เขาคุยกันอยู่อยากจะรู้ก็จับอารมณ์รู้ทันทีอย่าหวนไปกลับจับลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา เท่านี้ดูทำไปบ่อยๆจิตจะคล่องจะได้ของจริง พ่อก็คิดว่าเรื่องการคุยกันนี้ ก็น่าจะใกล้จบ พ่อคิดว่าจะคุยเรื่องต้นไม้ แต่กลายเป็นคุยเรื่องบรอกโคลีก็ดีเหมือนกัน พ่อลืมถามไปนะ เวลาจะหมดเสียแล้ว เวลาเกือบจะได้เวลากลับ เกือบอยากจะถามว่าใครเห็นบรอกโคลีบ้างไหมจ๊ะ แต่ดูเหมือนว่าคุณหมอลันจวนจะเจอท่านมันๆนะมั้ง มันขอม เขากล่าวกันว่าที่ พระเจดีย์และปราสาทหินพิมาย มีอยู่สามมันเป็นผู้สร้าง มันหนึ่งแล้วก็มันที่เท่าไรก็มันที่เท่าไรกันมัน วรมันวรมัน แกสร้างแล้วก็วันพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้แหละ ว่าเดี๋ยวหนึ่ง เราก็จะคุยกันถึงเรื่องมันๆต่อไป ตอนนี้ขอให้ลูกทั้งหมดทางกำลังใจอย่างบัวคลี่นะ ดูบัวคลี่เป็นตัวอย่าง แล้วก็ดูศาลของบัวคลี่เป็นตัวอย่าง ดูอาคารริมชายน้ำที่ทอดไปในน้ำเป็นตัวอย่างและก็ดูต้นไทรเป็นตัวอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไทร เดิมที่เกิดโตเกิดขึ้นมาใหม่ๆต้นก็เล็กไม่โต แต่เวลานี้เวลาผ่านไป300 ปีเศษต้นไทรมีใหญ่สาขามาก แต่ลูกจงอย่าคิดว่าของที่มีอยู่นี่มันเป็นของเก่านะ ความจริงของเก่ามันสลายตัวไปของใหม่มันเกิดแทน แต่ลูกอาจจะเถียงว่าต้นไทรนี่ก็ต้นเดิมอันนี้พ่อไม่เถียง ถ้ามองกันด้วยตาจะเห็นว่าต้นไทรเป็นต้นเดิม ถ้าจะเห็นด้วยปัญญาจะเห็นว่าต้นไม้ต้นไทรต้นเก่าตายอยู่เสมอต้นใหม่เกิดใหม่เสมอ ถ้าต้นเดิมจริงๆต้นไทรปัจจุบันก็ไม่ต้องกินอาหาร ในเวลานี้รากของต้นไทรกำลังกินอาหารทั้งใต้ดินทั้งอากาศ เลื่อยไปถ้าอยู่ไกลน้ำที่แห้งแล้งต้นไทรต้นนี้ก็ผุพังไปนานแล้ว นี่ของเก่ามันหมดไปของใหม่มันแทนที่ก็เหมือนกับร่างกายของเรานี้ ที่เราต้องกินอาหารทุกวันทุกวันก็เพราะว่าของเก่ามันหมดไปของใหม่มันเกิดขึ้นมาแทน เมื่อของใหม่เกิดขึ้นมาแทนทำยังไง ของเก่าสลายตัวไปถ้าเราไม่เอาของใหม่เข้าไปแทน เราก็พังไปเหมือนกับร่างกายของบุคลี ไปดูศาลของพระเจ้าแม่ไทรงามเขาสร้างใหม่ๆก็สวยเวลานี้ก็ทรุดโทรมมากก็เหมือนกับร่างกายของเรา นั่นไม่มีอะไรทดแทนมีแต่สีเท่ากับน้ำมันที่เขาทา แต่เนื้อแท้จริงๆของไม้มันผุให้เราเห็น อาคารที่ทอดไปในน้ำใหม่ๆพ่อมาก็สวย พ่อมาก็ใหม่ๆนักแต่ก็ยังสวยกว่านี้ มาปีนี้รู้สึกว่าสีทรุดโทรมมันประมากไม้ก็เก่าลงบางส่วนผุ เห็นไหมลูกรัก ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่เกิดมาแล้วมันเป็นอนิจจังไม่เที่ยงหมด มันเกิดขึ้นมาแล้วก็เสื่อมไปตามที่พระท่านว่าปังสกุลคือเป็นคาถา ที่พระกับพระอินทร์กล่าวพระพุทธเจ้านิพพาน ว่าอนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมันทรุดโทรมตามที่เห็น อุปาทวยธรรมิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป มันก็เสื่อมนะ เนี่ยอย่างเราก็แก่ต้นไทรก็แก่สายก็แก่บ้านก็แก่ อุปัชชิตวานิรุชชันติ เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปเหมือนกับร่างกายของโบคลี่ โบคลี่เวลานี้เธอสวยก็จริงพ่อพูดนี่เธอก็มาอยู่ใกล้ๆนะ ที่นี่มีลูกเทวดา17ท่าน มานั่งอยู่ที่พวกเราทั้งหมด ถ้าเรามาด้วยกันก็มีลูกเทวดาเยอะ อากาศเทวดาก็มี พรหมก็มีลูก ใช้จิตเพื่อรู้เดี๋ยวนี้จะรู้ได้ทันที เราได้รับความเมตตาปราณีจากท่านผู้ทรงความดี แต่ท่านผู้ทรงความดีทั้งหลายทั้งหมดนี้ก็มีร่างกายเหมือนเรา แต่เวลานี้ร่างกายของท่านพังไปหมดแล้วลูกรัก อย่าลืมนะ ว่าการเกิดมีชีวิตของเราคล้ายกับเรามานั่งอยู่ใต้ร่มไทรงาม ร่างกายคือขันธ์ห้าคล้ายร่มไทรงาม จิตเข้ามาอาศัยสถิตอยู่ภายต้นไทรใต้ต้นไทรงามมีความสุข แต่เมื่อการเวลามาถึงเราก็ต้องลุกจากที่นี้กลับที่เดิม นั่นก็คือเหมือนกับจิตที่เข้ามาอาศัยต้นไทรงามมาถึงวาระแล้วจิตก็ต้องพลากไป ฉะนั้นขอบรรดาลูกรักทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต จงอย่าคิดว่าจะอยู่เท่านั้นปีเท่านี้ปี คิดว่าในช่วงวินาทีปัจจุบันนี้เรามีชีวิตอยู่ เราจะตัดสินใจตามสมเด็จพระบรมครู ว่าโลกไม่เที่ยงอารมณ์ของเราเป็นอย่างนั้น โลกเป็นทุกข์อารมณ์ของเราเห็นอย่างนั้น โลกเป็นอนัตตาอารมณ์ของเราเห็นเป็นอย่างนั้นนิพพานังประมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานังประมังสุญญัง นิพพานเป็นธรรมว่างจากอารมณ์ชั่วอย่างยิ่ง ฉะนั้นขอบรรดาลูกชายลูกหญิงทั้งหมด จงพากัน กำหนดจิตตัดสัญญา10ประการมีสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส กามราคะปฏิฆะรูปราคะอรูปราคะมนะอุทธัจจะอวิชชา ทำลายอย่างยิ่งคืออวิชชาคือความโง่ให้สิ้นไป กำลังใจของลูกทั้งหลายจะบริสุทธิ์ผุดผ่อง จะมีแต่ความสุขสำราญพระนิพพานอยู่แค่เอื้อมนรกนะ สำหรับตอนนี้พ่อก็ต้องขอหยุดนิดหนึ่งนะลูกนะ เพราะว่า เทปมันหมดแล้วนี่คุยกัน ในเมื่อเราคุยกันแล้วแล้วก็เอาเสียงไว้ฟังกันด้วย ช่วยเป็นที่ระลึกว่าปีว่าวันที่ 11 มีนาคม 2522 เราได้มานั่งคุยกันที่โคนต้นไทรงาม ใต้ร่มไทรงาม และอยู่ในดินแดนที่ บัวคลี่ซึ่งเป็นสหายเก่าของพวกเรา ได้เป็นเจ้าที่คือเป็นใหญ่อยู่ในที่นี้ เห็นไหมลูกกำหนดจิตตรงนี้สิ บัวคลี่ยกโมทนาความดีของโลกท่านลุกเทวดากาศเทวดาพรหมทั้งหมด ท่านยกมือขึ้นโมทนา เอาข้อของเวลานี้นะเปลี่ยนหน้าเทป เราจะได้คุยกันเรื่องอื่นต่อไป